พฤหัสบดีที่ 27 เดือนกันยายนนะคะและแน่นอนที่สุดในช่วงเวลานี้ของทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะเราจะยึดพื้นที่ไว้สำหรับรายการก้าวทันอาเซียนค่ะคุณผู้ฟังสำหรับในเรื่องของการที่เราจะใช้ชีวิตใน ยุคที่ถือว่าเป็นยุค ASEAN ก็ว่าได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไปไหนมาไหนเราจะเห็นแต่ป้าย ASEAN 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 เต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีการเข้ามาพูดถึงเรื่องราวในหลากหลายแง่มุมของการเป็นประชาคม ASEAN หนึ่งในสามเสาหลักที่เราพูดคุยกันเยอะแล้วก็เห็นได้ว่ามีความคืบหน้าไปในเรื่องของการเตรียมการและก็การตื่นตัวนั่นก็คือเรื่องของการเป็น AEC หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN นะคะและหลายครั้งค่ะเราก็ได้คุยกันนะคะถึงเรื่องของโลจิสติกนะคะเรื่องของการเคลื่อนย้ายสินค้าเรื่องของการเคลื่อนย้ายคนเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีนะคะเรื่องของธุรกิจการค้าต่างๆการคมนาคมหลากหลายเรื่องราวที่เราคุยแต่มีอยู่เรื่องนึงค่ะคุณฟังสำคัญมากๆแต่ว่าเรายังไม่ได้คุยกันเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของภาษีค่ะหลายท่านสะดุ้งเลยนะคะจะคุยกันเรื่องภาษีไม่หนักค่ะคุณผู้ฟังขอยืนยันว่าเป็นเรื่องที่ไม่หนักเรื่องเบาๆเรามีผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ความรู้แล้วก็เป็นเรื่องง่ายๆแต่ต้องขอบอกนะคะว่าใกล้ตัวแล้วก็น่าจับตามองที่สุดนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณดำริดวงนภาค่ะรองประธานหอการค้าจังหวัดระยองนะคะแล้วนอกจากนี้ท่านก็เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรจากกรมสรรพากรไม่ต้องสะดุ้งค่ะท่านใจดีมากเลยผู้อำนวยการหลักสูตรอบรมคัสเม่จากจังหวัดระยองของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณดำริ
ครับสวัสดีครับ
ได้ยินคำว่าสรรพากรหลายท่านสะดุ้งเฮือกๆนะคะดิฉันก็สะดุ้งค่ะแต่ว่าเท่าที่คุยกันมาใจดีมากนะคะแล้วก็พร้อมในการที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของภาษีซึ่งแน่นอนที่สุดนะคะดิฉันขอใช้คำว่ายุค AEC ที่จะมาถึงเนี่ยนะคะเราจะต้องมีชีวิตเข้าไปผูกพันกลมเกลียวเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะคะซึ่งในส่วนของ
ครับ
ทางด้านของภาษีนะคะในมุมมองของคุณดำริเองนะคะในยุค ASEAN ที่จะมาถึงเนี่ยนะคะมันจะเป็นตัวแปรที่สำคัญมากน้อยแค่ไหนสำหรับการดำรงชีวิตอย่างของพวกเราอะค่ะ
ครับครับก่อนอื่นขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า
ค่ะ
AEC นี่มันเกี่ยวข้องกับภาษีตรงไหน
โอ้นะคะ
นะครับนะครับทีนี้จากที่หลายๆครั้งที่ ได้จัดรายการไปผมก็ทราบว่าได้มีการพูดถึงเรื่อง AEC กันบ่อยครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง AEC นั้นก็ทุกท่านก็พอจะทราบว่าการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ที่จะเกิดขึ้นในปี 2558 เนี้ยนะครับผลจากการเปิดเสรีนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการเคลื่อนย้ายทุนใช่ไหมครับที่พูดกันว่า
ค่ะ มี
ทุนจากประเทศหนึ่งอาจจะย้ายไปอีกประเทศหนึ่งนะครับ
ถ่ายเทเคลื่อนย้ายเสรีกันมากขึ้น
ถ่ายเทเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วแต่ว่าใครนักลงทุนคนไหนอยากจะไปลงทุนในประเทศไหนเช่นประเทศไทยอาจจะไปมาเลเซียเราอาจจะไปประเทศพม่าอะไรอย่างเงี้ยหรือไปเวียดนามครับ
ค่ะ ไปลาวไปเวียดนามคือให้มันอยู่ในกลุ่ม10ประเทศของการเป็น
ครับครับ
ASEAN
ใช่ครับคือใน10ประเทศเนี่ยเขาก็จะมีข้อตกลงกันว่า ข้อตกลงเรื่องการเสรีหลายๆด้านด้วยกันนะเรื่องการเคลื่อนย้ายทุนก็เป็นเรื่องหนึ่งผู้ประกอบการสามารถที่จะไปลงทุนในประเทศต่างๆใน10ประเทศนี้ได้สะดวกขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งการเคลื่อนย้ายทุนแต่อีกตัวหนึ่งก็เป็นการเคลื่อนย้ายแรงงานที่เราทราบแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นแรงงานฝีมือเนี่ยที่เขามีข้อตกลงร่วมกันประมาณ7ประเภทของแรงงานฝีมือเนี่ยก็สามารถเคลื่อนย้ายไปทำงานในประเทศต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่นับถึงเรื่องของการเคลื่อนย้ายสินค้านะครับซึ่งปกติมีการเคลื่อนย้ายเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะสินค้าประเทศหนึ่งก็จะไปขายประเทศหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนนั้นก็จะ
ค่ะ
มีข้อจำกัดในเรื่องของอัตราภาษีนะครับที่ว่าบางประเทศก็อาจจะมีการกีดกันในเรื่องของการนำเข้าสินค้าโดยมีการอัตราภาษีให้เพิ่มขึ้นั้
ค่ะ ค่ะ ต งกำแพงไว้สูง
ตั้งกำแพงก็เรียกกำแพงภาษีเพื่อป้องกันเพื่อที่ช่วยนักลงทุนในประเทศด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ปัจจุบันนี้กระแสโลกาภิวัตน์นั้นนะมันได้ทลายไปหมดแล้วนะครับเพราะนั้นครับ
ก็มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งพอได้ยินเราคุยเรื่อง AEC กันบ่อยๆแล้วก็ได้ยินคำว่าภาษี 0% ทีนี้ก็เข้าใจว่าโอ้ทีนี้ต่อไปนี้จะทำอะไรโอ้โหฉันสบายแล้วนะคะ 0% ก็ต้องเรียนให้ทราบว่ามันยังมีนะคะภาษีที่คือมันไม่ได้
ครับ ครับครับ
0% ซะทั้งหมดถูกต้องไหมคะค่ะมันก็ยังจะต้องมีกำแพงที่แต่ว่าบางทีกำแพงมันอาจจะต่ำลง
ครับ ตามลงมาครับหรือว่าเป็นอาจจะเป็นข้อตกลงร่วมกันนะว่าจะต้องเข้ามาต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างมีสเปคอย่างไรบ้างมีข้อจำกัดอะไรบ้างอันนั้นก็คือไม่สามารถที่จะใช้ภาษีเป็นกำแพงได้อีกแล้วเพราะว่าภาษีในเรื่องของสินค้าพวกนี้จะเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
0% หมดเลยในปี 2558
ค่ะ มันก็จะมีบางตัวที่เป็นสินค้าอ่อนไหวอย่างเช่นพวกข้าวพวกน้ำตาลอะไรพวกนี้ก็ยังคงไว้ซึ่งภาษี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนะนั่นก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ อันนี้คุณลุงคุณป้าต้องเข้าใจใหม่นะคะว่ามันไม่ศูนย์ซะทั้งหมดนะคะมันยัง
ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เพียงแต่ว่ากำแพงมันจะต่ำลงเราก็สามารถที่จะก้าวข้ามกำแพงนั้นไปได้
ครับเป็นเรื่องของเรื่องอื่นที่จะมีกำแพงกั้นบ้างแต่ไม่ใช่เรื่องของภาษีแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้เราก็จะเห็นว่าทั้ง3ส่วนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องทุนเรื่องแรงงานเรื่องของสินค้าที่มีการเคลื่อนย้ายกันนะครับนี่บางท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้ว
ค่ะ
AEC กับเรื่องภาษีเนี่ยมันสัมพันธ์กันตรงไหนถ้านอกจากเรื่องของการลด อัตราภาษีของเรื่องของสินค้านำเข้าส่งออกแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามองดูให้ดีก็จะเห็นว่าในเมื่อกระแสโลกาภิวัตน์ที่ว่าสามารถเคลื่อนย้ายทุนแรงงานกันได้เนี่ยนะครับมองง่ายๆนะครับว่าใครจะไปลงทุนในประเทศไหนอย่างไรเนี่ยเขาจะมองภาษีของประเทศนั้นด้วย
ค่ะ อ่ะอย่างเช่นถ้าเราจะไปมองเรา
ครับ
ตัวดิฉันเองเป็นนักลงทุนยันเป็นนักลงทุนนะคะแล้วก็จะไป
จะเป็นนักลงทุนครับครับครับ ครับ
ลงทุนที่ประเทศไหนสักประเทศหนึ่งเราจะต้องดูภาษีพื้นฐานของประเทศนั้นๆอย่างเช่นถ้าจะไปลงทุนที่ประเทศลาวแน่นอนว่าภาษีจะต้องถูกกว่าสิงคโปร์แน่นอน
ครับ แน่นอนครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะ
เราก็จะต้องเลือกดูว่าเราจะไปลงทุนที่ไหน
ค่ะอันนั้นที่คือเป็นตัวอย่างขึ้นมาว่า
ค่ะ
เวลาเราเลือกที่จะไปลงทุนที่ไหนเราก็จะมองภาษีของประเทศนั้นนะฮะเพราะนักลงทุนเนี่ยเมื่อลงทุนไปแล้วมีการประกอบการแล้วมีรายได้ขึ้นมามีกำไรขึ้นมากำไรนั้นจะต้องไปเสียภาษีในประเทศนั้นๆใช่ไหมครับเพราะนั้นเขาก็ต้องมองว่าภาษีประเทศนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ โอ้แล้วประเทศไทยเป็นยังไงคะ
ประเทศไทยตอนนี้นะถ้าพูดถึงข้อประเด็นนี้เลยเนี่ยนะครับคืออย่างภาษีนิติบุคคลนะฮะก่อนปี55 2555 เนี้ยเนี่ย ถ้าบริษัทหรือห้างส่วนจำกัดเนี่ยทำธุรกิจขึ้นมาแล้วมีกำไรขึ้นมาเนี่ยกำไรจะเสียภาษีอยู่ที่ 30% ใช่ไหมครับครับ
100 กำไรมา100ก็ต้องเป็นภาษี 30 บาท
ครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่โชคดีนะครับรัฐบาลได้มีนโยบายเชิงรุกแล้วนะครับ
ค่ะ
คือตั้งแต่ปี 2555 เนี่ยก็มีการปรับลดอัตราภาษีลงมาเหลือ 23% เห็นไหมครับ
คือตั้งแต่ตัวเลขเท่าที่ดิฉันดูในตารางตั้งแต่ปี 43 มาจนถึงปี 54 เนี่ยตัวเลขเดียวกันหมดเลยนะคะก็คือ
30% ตลอดเลยครับ
30% ตลอด
ครับนิ่งตลอดเลยฮะ
ก็หมายความว่าถ้าหากว่าต่างชาติเขาจะมาลงทุนที่บ้านเราเขาก็ต้องเสีย 30% แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะรัฐก็ขยับเหมือนกับว่าจะเปิดช่องให้ต่างชาติได้เข้ามาลงทุนได้ง่ายมากขึ้นก็คือลดอัตราภาษีลงตอนนี้อยู่ที่
ครับ แน่นอนครับ
23% มีการกาดอกจันไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า 23%
23% ครับ ครับครับ แล้วก็จะลดเหลือ 20% ในปี 2556
ปีหน้านี้นะคะ
ครับครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้แหละฮะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นว่าผลจากการเปิดเสรี AEC ตรงนี้ประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ตรงนี้ทำให้รัฐบาลของแต่ละประเทศต่างๆเนี่ยต้องเหมือนกับมีการจัดบ้านตัวเอง
ค่ะ
ว่าจัดบ้านตัวเองว่าต้องแต่งบ้านหรือจัดบ้านตัวเองให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อพร้อมที่จะรองรับนักลงทุน
พร้อมที่จะ รับแขก
พร้อมที่จะรองรับการแข่งขันนะครับถ้าใครไม่จัดบ้านตัวเองไม่จัดโครงสร้างต่างๆอะไรของตัวเองนั้นก็ย่อมที่จะทำให้เสียเปรียบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้จะเห็นภาพชัดเจนเลย
เขาก็จะมองข้ามไป
เขาก็จะมองข้ามไปว่าเขาจะคือโอเคครับปัจจัยเรื่องภาษีเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ปัจจัยเดียวนะครับในเรื่องที่จะต้องปรับปรุงขึ้นมามันอาจจะมีหลายๆปัจจัยด้วยกันที่จะต้องปรับปรุงขึ้นมานะครับอันนี้ที่เราพูดถึงเรื่องภาษีนิติบุคคลก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับซึ่งรัฐบาลก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับซึ่งจะเห็นว่าถ้าไม่มีการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจ
ค่ะ
ASEAN เนี่ยเราคงอาจจะต้องรับภาระภาษี 30% กันไปอีกนานไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน
คือกำลังมองว่าทุกๆ100บาทเราก็ต้องเก็บ
ครับ กำไร100 บาทครับกำไร100
30% ค่ะกำไร 100บาท
บาทต้องเสีย 30 บาทให้รัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ครับในขณะที่ถ้าเราไปลงทุนที่สิงคโปร์เนี่ยทุก100 บาทเราเสียเท่าไหร่นะครับ
17บาทค่ะ
17 บาทครับ
ตัวเลข
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบแล้วเรื่องเครื่องภาษีนิติบุคคลเป็นเรื่องใหญ่มากที่ว่ารัฐบาลต้องรีบปรับก็เพราะว่าเราจะเห็นว่าคู่แข่งของเราเนี่ยฮะถ้าเรามองคู่แข่งของเราเนี่ย
ค่ะ
เราใน10ประเทศเนี่ยประเทศที่มีศักยภาพและขนาดเศรษฐกิจพอๆกับประเทศไทยเนี่ยก็จะมีมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามเห็นไหมครับเพราะนั้นจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนปี
ค่ะ
2555 เนี่ยนะครับอัตราภาษีเขาต่ำกว่าประเทศไทยทั้งนั้นเลย นะครับอัตราภาษีต่ำกว่าประเทศไทยนะอันนี้ซึ่งอันนี้เป็นข้อด้อยของเรานะตอนนี้เราก็ปรับตรงนี้ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ เราอาจจะมองไหมคะว่าเอ๊ะเราจุดขายเราเยอะนะมีท่าเทียบเรือมีโอ้โหทุกอย่างดูจะเป็นสมอเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ของการค้าเลยทำให้ภาษีของเราเป็นแบบนี้มี อันนี้ไม่ทราบว่าจะใช่
ก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นมุมมองว่าไทยมีแหล่งทรัพยากรมีศักยภาพมีการลงทุนในด้านโครงสร้างพื้นฐานไว้มากแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับประเทศอื่นๆก็น่าจะเลือกประเทศไทยในการลงทุนนะครับ